ต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยกระแสของ Samsung Galaxy A30 เนี่ยมันแรงจริงๆคุณผู้ชม ราคาเปิดตัวเนี่ย 7,290 บาทเท่านั้น โอ้โห ราคาดีมากๆจริงๆ และที่สำคัญคุณผู้ชม วันนี้เนี่ยเราจะทำให้ทุกคนเนี่ยได้รู้อีกว่า Galaxy A30 เนี่ยไม่ได้มีดีแค่จอภาพสวยหรือว่ากล้องสวยเท่านั้น เรื่องเล่นเกมเนี่ยโอ้โห น่าประทับใจจนน่าตกใจเลยทีเดียวนะวันนี้ก็มาให้ดูก่อนเลยว่าจะใช้เกมอะไรในการทดสอบบ้างคุณผู้ชม โดยรวมเนี่ยก็จะประมาณนี้เลย PUBG RoV Life After แล้วรวมถึงเกมใหม่ๆอย่าง Cyber Hunter นะคุณผู้ชมตัวนี้เนี่ยเพิ่งออกมาแล้วก็กำลังฮิตในตอนนี้เลย หรือเกม Shadowgun Legend ที่แบบว่ากินทรัพยากรเครื่องเยอะๆเนี่ยวันนี้ก็จะเอามาทดสอบกันให้ดูเลยคุณผู้ชม นี่คือ Samsung Galaxy A30 Gaming Test ถ้าทุกคนพร้อมกันแล้ว Intro มา Samsung รุ่นนี้นะคุณผู้ชมมันมาแบบพร้อมกับสเปคที่น่ากลัวมากๆ เพราะว่าปกติเนี่ย Samsung เขาไม่ได้ใส่สเปคแบบอลังการอะไรในราคาประมาณนี้อยู่แล้ว แต่รอบนี้เนี่ยไม่ใช่เลย ใส่มาแบบไร้ข้อกังขาเลยดีกว่า ตัวนี้เนี่ย AnTuTu อาจจะสักประมาณ 87,000 หลายๆคนจะคิดว่าเอ้ยพี่มันจะโอเคหรือเปล่า แต่เดี๋ยวดูกันนะคุณผู้ชมว่าโอเคหรือเปล่า มาเริ่มดูจากเซ็นเซอร์ก่อน ปกติเนี่ย Samsung นะต้องลุ้นด้วยซ้ำว่าเอ้ยเซ็นเซอร์จะครบหรือเปล่า ตัวนี้เซ็นเซอร์ครบเลยเห็นไหมบอกแล้วคุณผู้ชมค่อนข้างผิดวิสัย Samsung พอสมควร gyro มีเซ็นเซอร์เข็มทิศมีทุกอย่างมีนะ เราเริ่มเล่นเกมเลยคุณผู้ชม เริ่มจากเกมอันไหนก่อนดีอันไหนก่อนดีอันไหนก่อนดีเอา Asphalt ก่อนไหม เอาแบบกลางๆก่อน จริงๆก็ไม่กลางนะ ค่อนข้างจะหนักเลย ก็อยากจะให้รู้กันก่อนว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยยังไงก็ตามแต่เครื่องนี้มันก็ราคาแค่ 7,290 บาท บางคนบอกพี่ปรับสุดสิปรับสุดสิ ใจคอจะไม่ให้เครื่อง 20,000 15,000 เขามีที่ยืนเลยหรืออย่างไรนะ มันก็ต้องเข้าใจก่อนว่านี่คือ 7,000 แต่เป็น 7,000 ที่คุ้มแก่การลงทุนพอสมควรเลย นี่กราฟิกปรับไปคุณภาพสูงให้เราเรียบร้อยแล้วนะนดุดเป็นคนนั่งปรับเมื่อกี้เองอ่ะเดี๋ยวไปลองเล่นสักด่านหนึ่งแล้วกันเนาะข้อเสียเดียวจริงๆของรุ่นนี้เลยคือลำโพงมันเบาไปหน่อยคุณผู้ชม คือเสียงมันอาจจะแบบไม่ได้ดังมากมายอะไรอ่ะก็ต้องบอกตามนี้คุณผู้ชมดูนะ ไป ลุย หน้าที่ของเราวันนี้นะคุณผู้ชมต้องได้ที่1เท่านั้นเพราะว่าเขาเนี่ยต้องการให้เราเนี่ย นะรับพิมพ์เขียวเพื่อไปรับรถใหม่นะโอ้แต่ตอนนี้ดูจากทรงแล้วจะได้ไหมในที่1เนี่ย ต้องพยายาม แซงไอ้นั่นให้ได้นะคุณผู้ชม ก็ไม่ง่ายนะบอกไว้ก่อนว่าไม่ง่ายเลยรอบนี้ เก็บไปเรื่อยๆคุณผู้ชม โอ้โหมัน ไหลลื่นไหม มันเห็นกันอยู่เต็มตาอยู่แล้วเนาะ กราฟิกดีเอ้ยเอ้ยรถตำรวจ ไปสกัดไอ้นั่นบ้างสิ ตอนนี้อยู่อันดับหนึ่งอยู่นะคุณผู้ชมแต่ว่าเนี่ยโดนแซงละ มันเกินไปจริงๆนะ ก็มาดิครับ อะไรของรถตำรวจพี่เป็นอะไร ชนตอนนี้เป็นอันดับหนึ่งอยู่แต่ว่า ต้องบอกว่าโดนขวางตลอดเวลาเลยจริงๆคุณผู้ชม โอ้อย่างนี้โดนแซงไปแล้วเนี่ย เสียดายจริงๆ จะชนะไหมวันนี้ โอ้รถตำรวจเราขวางจังเลยเนี่ย หงุดหงิดอะแต่ว่า ไหลลื่นมากๆคุณผู้ชมจะเห็นว่า 7,000 กว่าบาทของ Samsung ไม่เคยมีอะไรแบบนี้นะ รอบนี้นี่จัดหนักจัดเต็มจริงๆแล้วจอเนี่ยเป็น Super AMOLED สีสันเนี่ยสวยงามกว่าทุกเครื่องเลยในท้องตลาดในราคานี้โอ้โหแถมความละเอียดเนี่ย Full HD เลยนะปกติราคาเนี่ย HD นี่ก็หรูแล้วนี่ใส่ Full HD มาเลยไม่รู้เขาไปกินอะไรมาคุณผู้ชม <laughs> เราก็รู้สึกงงๆกันนะ อ่ะมาลองดูเกมที่มันหนักขึ้นหน่อยอย่างเกม Life After แล้วกันนะดูก็ลองเล่นมาจนถึง ตอนที่มีปีศาจยักษ์ตัวใหญ่ออกมาแล้วนะการโหลดอะไรก็เร็วดีนะคุณผู้ชมแล้วก็โหลดเกมก็เร็วนะรองรับ Wi-Fi 5G ด้วย รุ่นนี้นี่ค่อนข้างจะสมบูรณ์แบบนะคุณผู้ชมนี่ ตอนนี้เราคราฟมีดมาแล้วเรียบร้อย โอเคเก็บของก่อนเพราะเราต้องเอาปืนคุณผู้ชม โอเค เปลี่ยนเป็น shotgun นิดนึงปกตินี่เอ้ยยิงโชว์ทีนึง โอ๊ยโดนอีกแล้วมือลั่น นี่ครับคุณผู้ชม เก็บหมดเลยแล้วกันนี่ เมื่อกี้เราบุกเข้ามาคุณผู้ชมในส่วนของ ตัวเหมือนกับเป็นคนที่เขามีชีวิตรอดเงี้ยแล้วเขาก็ไม่เชื่อว่าเราอ่ะเฮ้ยเราไม่ติดเชื้อนะอะไรอย่างเงี้ยเขาไม่เชื่อไงก็เลยมีการยิงกันเกิดขึ้น เฮ้ยผิดอัน นะตอนนี้ก็ถามว่าเราทุบหินทุบไม้ไปทำไมคุณผู้ชมเอาไปทำอาวุธนะเราเอากันแบบง่ายๆแต่เสียงลำโพงมันไม่ค่อยดังจริงๆอ่ะเราไม่โอเคเท่าไหร่รู้สึกว่ามันเบาไปหน่อยอ่ะไม่หน่อยอ่ะเบาเลยแหละ เสียดายจริงๆมันน่าจะแบบ โอเคกว่านี้สักนิดนึงเนาะอะไรเงี้ยลำโพงจริงมันใส่มาแบบโอ้ยนี่ก็ปืนลั่นตลอดคือมันไร้ข้อกังขาแล้วคุณผู้ชมมันก็เลยคิดว่า มันไม่น่าเลยเนาะอะไรเงี้ยมันน่าจะแบบดังกว่านี้สักนิดนึงอ่ะคุณผู้ชมนี่ก็เป็นเกมอย่างไรอาร์เซอร์นะคุณผู้ชมก็ได้ประมาณนี้แหละการเล่นก็ไหลลื่นอย่างเงี้ยตลอดจะเจอศัตรูเจอผีเจออะไรก็ยังค่อนข้างลื่นอยู่ในเกมประมาณนี้นะโอเคให้ดูคร่าวๆแล้วกันเพราะว่าเกมนี้มันต้องใช้เวลาในการเล่นเยอะมากคุณผู้ชม อ่ะไปดูเกมอื่นกันดีกว่าเราเข้าสู่เกมที่เมื่อกี้นะดุดได้ลองเล่นแบบว่าจริงจังเลยคุณผู้ชม Cyber Hunter โอ้ให้ตายเถอะมันอารมณ์แบบ PUBG รวมร่างกับ Fortnite รวมร่างกับ ไอพวกเกมแนว Survival ทั้งหมดเนี่ย นะกราฟิกหนักมากเลยนะทำไปเล่นไปเรานึกว่าแบบกราฟิกขนมขนมหน่อยอะไรเงี้ยโหกราฟิกเอาเรื่องนะที่ตลกสุดคือโลโก้โหลดเนี่ยเหมือนพรรคอนาคตใหม่ <laughs> เหมือนปะ นะเนี่ยก็มีการจับคู่ท่านผู้ชม แล้วก็ลงไปเล่นกันการ ปรับตั้งค่าของตัวนี้เนี่ยมันปรับได้สูงมากคุณผู้ชมปรับได้หลากหลายมากแต่ว่าตัวนี้เดี๋ยวเราจะให้ดูว่า ค่าที่เหมาะสมที่หนูตั้งได้แล้วเล่นแล้วลื่นจริงคืออยู่ที่เท่าไหร่นะ มาดูที่ตั้งค่า ตัวกราฟิกเนี่ย จริงๆมันปรับได้แบบเยอะมากคุณผู้ชมไปจนแบบดีเยี่ยมคือแบบสุดยอดทุกอย่างแบบสุดหมดอะแต่อันนั้นคือกระตุกเล่นแบบไม่ค่อยเท่าไหร่ถ้าเกิดว่าเซตแบบ default เกมมาเนี่ยเขาจะปรับแบบ HD มาให้แต่ว่าเราเนี่ยคิดว่าเกมแนวนี้บางทีลื่นๆไว้ก่อนดีกว่าสุดท้ายปรับแบบสมดุลตัวเนี้ยถือว่าโอเค อาจจะปรับสูงสุดไม่ได้แต่ก็ 7,000 บาทคุณผู้ชมอย่าไปซีเรียสมากมายนักบางคนแบบโอ้โหซีเรียสจังเลย 7,000 บาท คุณจะกะว่าแบบมันจะต้องเล่นเกมดีเท่า 15,000 20,000 เลยหรือเปล่ามันก็ไม่ใช่ไงใช่ไหมเราพูดกันแบบง่ายๆอ่ะตอนนี้ก็คือออกมาจากยานอวกาศแล้วใช่ไหมคุณผู้ชม อยากให้ดูว่าประมาณไหนคือ ความรู้สึกในการเล่นเนี่ยถ้าเราปรับเป็นแบบสมดุลเนี่ยมัน smooth ดีมากๆเลยนะ Smooth D ที่เขาเอาไว้ล้างหน้าคุณผู้ชมนั่นมัน Smooth E นี่ไง ไหลลื่นแล้วก็ค่อนข้างเนียนเล่นได้ค่อนข้างโอเคมากๆเลยทีเดียวตรงนี้ถ้าเกิดว่าบางคนบอกว่าพี่ถ้าผมเปิดเต็มจอจะเป็นอะไรหรือเปล่าโอเคลืมไปเลยว่าเราไม่ได้เปิดเต็มจอแต่ดูจากการเว้นพื้นที่ด้านข้างไว้แล้วเนี่ยคิดว่าติ่งน่าจะไม่ได้โดนอะไรอยู่แล้วเนาะ เดี๋ยวเราต้องรีบลงมาแล้วคุณผู้ชม เกมนี้เนี่ยเราชอบปืน shotgun มากเลยเหมือนมันติดอยู่ที่มือแล้วก็ยิงแบบตุ้มตั้มตุ้มตั้มนะ ย้ำอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวต้องมีคนถามพี่ครับเกมอะไร Cyber Hunter นี่เลย เก็บปืนก่อน อันนี้เราเหมือนจะตั้งแบบ default ไว้เนี่ยเขาจะเป็นเหมือนกับยิงอัตโนมัตินะคือเจอศัตรูปุ๊บเนี่ยถ้าเล็งไปโดนปุ๊บมันยิงให้เลย นะน่าจะเข้าไปปิดได้หรือสักอย่างหนึ่งผู้ชมที่สำคัญเรายังไม่รู้อะไรเลยเกี่ยวกับเกมนี้เท่าไหร่ นะแค่ลองเล่นดูเท่านั้นเองแล้วก็มันเนี่ยจะมีเหมือนกับพลังเนี่ยสามารถสร้างฉากขึ้นมากั้นได้เงี้ยเห็นไหมเอาไว้กันไม่ให้เราโดนยิงอะไรเงี้ย อันนี้มันคล้ายๆ Fortnite นั่นแหละ นะแล้วก็มีม้วนตัวชึบนี่ไหม ก็ไหลลื่นดีนะคุณผู้ชมไม่ได้มีปัญหาอะไรก็ถ้าเกิดว่าคุณไม่ซีเรียสเนี่ย แบบว่าต้องปรับกราฟิกสูงสุดตลอดอะไรเงี้ยนะมันก็ถือว่า ปกติดีเล่นได้ไหลลื่นดีชอบส่วนตัวรู้สึกว่ารุ่นนี้คุ้มมากเขาจัดหนักจัดเต็มมากแล้วสีจอนะคุณไม่ต้องห่วงเลยไปเล่นกับรุ่นอื่นนะรุ่นนี้จอสวยสุดแล้ว Super AMOLED อะคุณยังไงจอมันก็ต้องสวยสุดอยู่แล้วปะ ขอเจอ สักคนหนึ่งเฮ้ยจะได้ยิงโชว์ซะหน่อยแหม วาจานั้นช่างเก่งกาจ สักพักตายอนาถนี่คุณผู้ชมดูรถนี่ขับได้เลยดิ เฮ้ยมีเสียงปืนมีเสียงปืนยิงมา เดี๋ยวทางไหนทางไหนทางไหนเหมือนจะทางนี้ป่ะแป๊บๆ ไหนอยู่ไหน มีไหม นั่นไงนั่นไงนั่นไงคุณผู้ชม อ้อมหลังอ้อมหลังอ้อมหลัง ไอ้จ้าฮ่าฮ่าฮ่าเอายังไงเอ้ยนี่ไงมันสร้างเกาะขึ้นมากัน นี่ไง ชอบ shotgun อะไม่มี shotgun เนี่ยวิธีการเล่นเนี่ยคล้ายๆเกมแบบ PUBG เลยถ้าเอาตรงๆนะคล้ายๆเลยจะบอกว่าใช่เลยมันก็ใช่นะ PUBG นี่แหละ รวมร่างกับ Fortnite ทีนึง ให้เขายิงอะไรกันตรงไหนอะ ตรงนี้เรายังไม่รู้จักปืนอะไรเลยเพราะว่า เพิ่งเล่นเนี่ยเกมในเกมที่2แค่เอามาบอกเล่าประสบการณ์ว่าเฮ้ยมันลื่นจริงๆนะ เล่นได้เลย 7,000 กว่าบาท ได้แบรนด์ระดับ Samsung Galaxy Gift จอขนาดนี้คุ้มแล้วนะเสียเดียวลำโพงมันเบาไปนิดนึงจริงๆอะเซ็ง จริงๆเราถ้าอยากจะ entertain กว่านี้นะลำโพงมันต้องแบบดังกระหึ่มนะ Hi everybody here อ่ะคุณผู้ชมนี่คือเกมอย่าง Cyber เดี๋ยว ก่อนเอ้ยขอยิงมั้งดิ โอ้โห นายยิงก่อนแล้วว่า อ่ะคุณผู้ชมก็ตามนี้แล้วกันนะสำหรับเกมอย่าง Cyber Hunter ต่อไปก็เป็นเกมอย่างโปเกมอนคุณผู้ชมเกมนี้เนี่ยเอาตรงเราไม่เคยรู้ว่ามีใน Store หรือเปล่าแต่ว่าตัวนี้เราโหลดมาจาก Samsung Store เลย Samsung Store คืออะไรหลายๆคนที่ใช้ Samsung จะงงๆหน่อยเพราะว่าปกติโหลดแอปเนี่ยก็โหลดจาก ปกติโหลดแอปเนี่ยก็จะโหลดจาก Play Store ใช่ไหมแต่บางคนน่ะไม่รู้ไงว่า Samsung Store เขาก็มีแอปพลิเคชันให้โหลดเหมือนกันบางทีก็จะมีเกมแนะนำหรืออะไรที่มันแบบถูกใจเรานิดนึงนะเข้ามา นี่คุณผู้ชมนี่คือเกมโปเกมอน เราชอบตรงสีสันจอมันมากๆเลยคุณผู้ชม เห็นไหมสบายคุณจะเล่นเกมอะไรเล่นไปเลย ในที่สุดนายก็พร้อมแล้วยังอ่านไม่ทัน รีบไงรีบ เลือกตัวก่อน คุณผู้ชมว่าเราจะเลือกตัวอะไรให้ทายเราจะเลือกตัวอะไร ให้ทายให้ทายให้ทายเราชอบตัวไหน ตัวนี้ ชอบเซนิกาเมะ เป็นคนที่ชอบเซนิกาเมะมากเพราะตอนสมัยนั้นเล่นโปเกมอนเนี่ยซื้อภาค Blue มาเลยสมัยก่อนจะมีแค่ Blue Red Green อะไรเงี้ย อ่ะมาดูเขาต่อสู้นิดนึง stepgeek vs Professor Oak เซนิกาเมะฉันเลือกนายทำไมต้องพูดอย่างนี้ตลอดเพราะเป็น pattern ของซาโตชิ นี่ไง อาจจะ นี่คุณผู้ชมเอฟเฟกต์ต่างๆสวยงามแล้วก็เครื่องก็ไหลลื่นแล้วก็เร็วจริงๆนะ คุณผู้ชมเราอยู่กับเกมสุดท้ายนะคุณผู้ชมเกมนี้ชื่อว่า Arm Heist นั่นเองนะนดุดไม่เคยเล่นเหมือนกันแล้วก็ใครที่กำลังหาหนึ่ง PUBG กับ ROV บอกไว้ก่อนเลยว่าเราอาจจะไม่ได้รีวิวกันในวันนี้เพราะว่าเราเบื่อแล้วไงเพราะว่าโอ้โหทุกคลิปก็มีแต่ ROV PUBG เนี่ยเล่นได้ไม่มีปัญหานะแต่ว่าลำโพงอาจจะเบานิดนึงดังนั้นใส่หูฟังดีกว่าส่วน ROV เนี่ยจะวิ่ง frame rate ที่ประมาณ40ถึงประมาณ50โดยประมาณนั่นเองนี่คุณผู้ชมมันได้เปลี่ยนมาแล้วว่าเอ้ยวันหลังถ้าเราอยากจะเล่นเกมแบบ เขาเรียกว่าด้วยซัมซุงเนี้ยเดี๋ยวนี้ซื้อเล่นได้แล้วนะ โอเคเกมนี้เหมือนเราเป็น <laughs> ดูเหมือนเป็นอาชญากรเลยหรือเปล่า ช่วงเห็นไหมมัน smooth ดีนะ ใช่เราเป็นโจรคุณผู้ชม เราเป็นโจรเป็นแน่แท้ละ สวย ซ่อน ซ่อน สวย <laughs> รู้สึกเป็นคนไม่ดีแหละเล่นเกมแบบตัวเองเป็นโจร อ่ะ ฮะ ก็มีจุดที่จะให้ไปcover นะคุณผู้ชมหรือว่าเอาง่ายเอาไว้บังอ่ะ ก็มาดีครับ อ่าฮะอ่าฮะ โอ้โอ้ ขออนุญาตเดิน หลบนิดนึงโอ้โหเป็นของจริงตายไปแล้วเนี่ย นอนนอน โอ้ย สวยพี่สวยออกจากร้านคุณผู้ชม get out ยังไงขึ้นรถยังไงอะ ขึ้นรถยังไง งง สวย โอ้ต้องยิงเท่าไหร่เนี่ย เอ้ยเอ้ย ขึ้นรถยังไง Escape ยังไงล่ะ How บอกฉันสิ ฉันจะหนียังไง หนีเลย วิ่งหนี ไม่ได้สิต้องขึ้นรถสิ เขาบอกขึ้นรถนะเราจำได้อยู่นะ จะขึ้นยังไงอะ อ่ะ รถคันนู้นใช่ไหม รถคันนี้รถคันนี้รถคันนี้ ในที่สุดคุณผู้ชม ไหลลื่นมากๆโอเคนี่คือ Gaming Test คุณผู้ชมหรือว่าการเล่นเกมของ Samsung Galaxy A30 ย้ำอีกครั้งหนึ่งแล้วกันคุณผู้ชมราคาแค่ 7,290 บาทเท่านั้น ทำได้ขนาดนี้เนี่ย ดีมากๆเลยทีเดียวนะคุณผู้ชมจอสวยทัชสกรีนก็ดีมากๆแล้วก็พูดถึงนิดนึงละกันจริงๆไม่ได้พูดถึงเลยก็คือในเรื่องของตัว game mode นิดนึงนะตัว Samsung เนี่ยจะมี game mode คุณผู้ชมกดปุ่มนี้ขึ้นมาเนี่ย จะมีทั้งหมด2อัน อันนี้จะเป็นเหมือนล็อกหน้าจอนะปุ่มล็อกหน้าจอแล้วก็อันนี้จะเป็นโหมดที่ เอาไว้เพิ่มประสิทธิภาพต่างๆเช่น บล็อกการแจ้งเตือนนะบล็อกขณะเล่นเกมคุณสมบัติเกมขั้นสูงแล้วก็อัดวิดีโอในขณะที่เราเนี่ยเล่นเกมไปได้ด้วยใครที่อยากจะแบบ อัดวิดีโอแล้วไปลงเหมือนกับ cast เกมนิดนึงเนี่ยก็ได้จับภาพหน้าจอกดง่ายๆแบบนี้นั่นเอง โอเคคุณผู้ชมนี่คือ Samsung Galaxy A30 Gaming Test นั่นเองโดยรวมแล้วว่ามันเปลี่ยนโฉมของ Samsung ในราคา 7,000 บาทไปแบบสิ้นเชิงเลยจริงๆคุณผู้ชมรอบนี้ปรบมือให้เลย ยังไงใครที่ชอบรุ่นนี้นะคุณผู้ชมก็ไปหาซื้อกันได้แล้วนะ 7,290 บาทรับรองยังไงก็คุ้มนะกล้องก็สวยจอก็ดีเกมก็ ได้ดีเลยแหละ โอเคเจอใหม่คลิปหน้าคุณผู้ชม Gaming Test ก็คงมีแต่น้องๆเนาะก็ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วกดติดตามให้กับช่องของเราด้วยนะจ๊ะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีจ้าบ๊ายบาย